เข้ามาทุกครั้งมันได้ Practice Foundation เสมอ
สังคมนโปเลียนฮิลที่เนี่ยเป็นสังคมคุณภาพจริงๆและเกรซรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เนี่ยมันเติมเต็มกับเรา
Mode นี้ในฐานะผู้นำเนาะมันคือ Mode ที่ดีที่สุด
วันนี้เราจะทำ Group Listening in Practice กัน เพื่อที่ว่าเวลาคุณรับงานจะได้เอาอยู่ แม้กระทั่งแบบว่าประชุมลูกน้อง ประชุมงานกันยังไม่ต้องทำทีม coaching นะ แต่คุณเอาวัด energy เขาได้หรือเปล่า และคุณ handle ตรงนั้นอยู่ได้เปล่า เทคนิคนี้ใช้ได้ในทุกการประชุม แม้กระทั่งไป reunion meeting กับเพื่อนนะถ้าเราเป็นโค้ชในทุกพื้นที่ได้คุณน่ารัก เป็นคนน่ารักของเพื่อนๆเลย
คอนเฟิร์มว่าการเป็น Business Owner ใช้ Coaching ตลอดความรู้ในวันนี้ก็นำไปใช้กับลูกค้าได้ทุกอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ